วันนี้เราจะมา reaction Skibidi Toilet ตอนของดอมสตูดิโอตอนที่เจ็ดแล้วก็ตอนที่แปดนะครับ ตูม โอ้ อันนี้มุมมองของ Titan Speakerman นะไม่ใช่ เพราะว่ามีอะไรบังๆอ๋อ พี โอ วี Cameraman ที่อยู่บนลำโพงของ Titan Speakerman เออ นั่นแหละ อะไรข้อความถูกส่งมา เปิดประตูไปหาพวกนาฬิกา ทำไมประตูมันเยอะจังอะอ๋อ นี่ไง ลัดทีวีแมนกำลังช่วยเพื่อลัดคอกแมนอยู่ เหมือนแต่ละตัวจะมีแค่ตัวเดียวนะ ลัดคอกแมนก็มีแค่ตัวเดียวเป็นมีความสามารถหยุดเวลา ซึ่งคนอื่นเหมือนจะไม่มีนะ เฮ้ย คอกวูแมน อาฮาพี่อู้ของเรายังอยู่ นี่ มาดูกันว่าพลังจะเท่แค่ไหน เหมือนด็อกเตอร์ด็อกเตอร์สเตนหรือเปล่า อืม เอ้า ย้อนเวลาได้ เหมือนไททันคอกแมนเลย ทำไมโหดอะไรอย่างนี้ เฮ้ย ฟื้นแล้ว เอาหมวก เยี่ยม เยี่ยมเลย เดี๋ยว อะไรอะไททันโดนทำลาย ดูนี่ดิ โอ้ ไม่ ไททันคอกแมนโดนทำลายเมื่อตอนทำลายเมื่อตอนนั้นอะตอนที่เจ็ดในตอนที่หก ตอนที่แปด อะไรอะนี่กัปตันคอกแมน คือสกุลีดมดมดมเยเยสกุลีดมดมดิบดิบฮะเฮ้ย อะไรวะนั่นอะเผาไฟเลยเหรอ โห หน้าไหม้เลยอะชุบกลับมาแล้ว แปลว่ากัปตันคอกแมนก็มีความสามารถย้อนเวลาสินะ โอ้โห ย้อนเวลาอะไรอะพวก cameraman ทำอะไรอยู่อะโอ้โห เผาเลย อันนี้อะไร คอกแมนเหมือนกันแต่เป็นเอ่อนกฮูกที่เป็นนกโผล่มาลาทีวีแมน อ๋อ ฉายวิดีโอได้เหมือนตัวจักรวาลหลักเลย เฮ้ย นี่มันคิริโตะนี่หว่า ชัดเจนเลยนี่มันคิริโตะ เฮ้ย ไททันสปีกเกอร์แมนสู้กับใครนะตุ้ม ปิ้วปิ้วปิ้ว โอ้โห ตัวประกอบแท้ๆเลยโผล่มาแค่ตอนเดียวแล้วก็หายไป เฮ้ย ปรสิต อ่า จักรวาลนี้โหดแฮะ แบบใส่ลำโพงตูด แล้วปรสิตก็นั้น ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่ต้องยิง ไม่ต้องยิง เฮ้ย หัวเลื่อย ไม่ใช่ หัวเจาะดิ หัวที่เจาะดินนี่ว่ะ อะไรอีก ไททันใช่ไหม ไททันที่เจาะดิน อะไรอ่ะ ภารกิจใหม่เหรอ เอ้า ไททันสปีกเกอร์แมนบินไปแล้ว โอ้โห ผมชอบตัวนี้มากที่สุดเลยครับ ลาดหัว เอ่อ ที่เจาะดินอะ โคตรเท่อะ